วันนี้น่าจะเป็นอีก System Guideline หนึ่งนะครับที่น่าสนใจสำหรับคนที่เป็นสาวก amd นะครับหรือคนที่กำลังสนใจความเป็น amd อยู่ทั้ง ซี พี ยู เองแล้วก็การ์ดจอกราฟิกการ์ดเองนะฮะที่ผ่านมาเมื่อประมาณสักเดือน สอง เดือนเนี่ย amd ได้ออก Ryzen เจ็ด ถูกไหมครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย เอ็กซ์ ด้วยราคาด้วยงบประมาณแล้ว อาจจะอยู่ใน range สำหรับคนที่เน้นเรื่องของการทำงาน งบประมาณสูงนิดนึงนะฮะแต่สำหรับ system นี้ผมว่าเออน่าจะปรับให้เข้ากับคนที่มีงบประมาณไม่สูงในระดับนั้น แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในงบระดับหนึ่งอยู่ไม่ได้ถูกไปซะทีเดียว เป็น mainstream ค่อน high-end นะฮะก็คือกลางค่อนบน ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็น amd Ryzen ห้า ครับ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับแล้วเราจะ setting กันที่ สี่ กิก เดี๋ยวจะเซตให้ดูกับบอร์ด Corsair หก Hero นะส่วนการ์ดจอครับ ก็เป็นระดับกลางๆนี่แหละนะครับเป็น rx ห้าแปดศูนย์ ซึ่งในวันนี้เป็น Strix นะวันนี้เราจะเน้นกันที่ตัว ASUS Strix rx ห้าแปดศูนย์ นะครับดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไง และขยับเปลี่ยนจาก rx สี่แปดศูนย์ Strix ยังไงบ้างนะครับซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วล่ะ amd เขาเน้นคำว่า rename ครับ rename rename หมายถึงว่าเป็นการปรับเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็ overclock เพิ่มเติมเข้ามานิดนึงนะใครจะเรียกแมว จะเรียกย้อแมว จะเรียกกายล่าง จะเรียกอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณแล้วกัน แต่สำหรับเราเราเรียกว่า rename ฮะ <laughs> จริงๆ ขอเรียกว่า rename แล้วกันนะครับ และ Strix rx ห้าแปดศูนย์ ก็ปรับนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก rx สี่แปดศูนย์ Strix มาหลักๆเลยนะฮะ คือเรื่องของชุดระบายความร้อนที่เปลี่ยนแล้วเห็นผลจริงนะครับ เดี๋ยวดูซิวันนี้ถ้าเกิดจับ rx ห้าแปดศูนย์ Strix ตัวนี้ไปบวกกับ Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ แล้วเนี่ย ความแรงมันจะได้ประมาณไหนนะครับ จะถูกใจหลายๆคนไหมนะครับ วันนี้เราจะเน้นเกมเดียวนั่นแหละครับ เหมือนเดิม Ghost Recon นะครับ จี อาร์ ดับเบิลยู นะจ๊ะ แล้วก็ลอง test Cinebench ให้ดูซิว่ามันประมาณไหนสำหรับ ซี พี ยู หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ที่วิ่ง สี่ กิก พร้อมกับ Setup BIOS ให้ดูด้วยนะครับว่าบน Corsair หก Hero เนี่ยมันเซตประมาณไหน ง่ายๆ ไม่ยากเลยเคาะแค่ไม่ถึง สิบ ที คุณก็ได้ล็อกความเร็ว สี่ กิกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเน้นกันที่ตัวนี้ครับ ASUS Strix rx ห้าแปดศูนย์ ตัวการ์ดด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ถ้ามองเผินๆบอกตรงๆฮะว่าไม่รู้นะครับว่าต่างจาก Strix ตัวเก่ายังไง เพราะว่าด้านหน้าคือเหมือนกัน มีลวดลายเส้นนะครับ ตรงนี้ที่เป็นไฟ อาร์ จี บี หก ขีดด้วยกันบน สาม ล่าง สาม คือ cover ด้านหน้าเนี่ยพลาสติก คือชิ้นงานเดียวกันเลย สีเดียวกันนะครับ ออกเทาๆ อมม่วงไทเทเนียม พัดลม สาม ใบครับ และพัดลมทั้ง สาม ตัวนี้ เป็นพัดลมที่มีรอบ สามพันหกร้อย รอบนะครับ เท่ากับ Strix ตัวเดิม นะฮะเดี๋ยวจะลองให้ดูด้วยว่าพัดลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเย็นขนาดไหนนะนี่คือทางด้านหน้าอย่างที่บอกครับ ดูไม่รู้ว่าต่างกันยังไง แต่พอมันเป็นด้านข้างปุ๊บ นะฮะเห็นความต่างหรือยังครับ Strix ตัวเก่ามันจะกินพื้นที่แค่สองสล็อตแต่ Strix นะครับตัวนี้ ไอ ห้าแปดศูนย์ เนี่ยมันกินสองสล็อตครึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาคือ ความหนาของ Heat Sink ฮะแล้วมันก็ไม่ได้หนาขึ้นอย่างเดียวครับมันหนาขึ้นมันใหญ่ขึ้นและมันเย็นขึ้นจริง เดี๋ยวจะได้เห็นจากผลทดสอบนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วเพราะเราเคย ปล่อยหลุดไปบ้างแล้วเล็กๆน้อยๆนะที่หน้าแฟนเพจสำหรับเรื่องของอุณหภูมิจากการ์ดจอที่เป็น ASUS Strix ตัวใหม่ นะครับไม่ว่าจะเป็น ห้าแปดศูนย์ เองหรือจะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เอง นะ เขาเพิ่มหน้าสัมผัสด้วยครับเขาเรียกว่า max contact นะฮะหน้าสัมผัสระหว่าง จี พี ยู กับพื้นที่ heat sink สัมผัสกันมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเรื่องการระบายความร้อนการนำความร้อนจะทำได้ดีกว่าก็คือ heat sink จะดึงเอาอุณหภูมิ ออกจากตัว จี พี ยู ได้เร็วกว่านะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Republic of Gamer นะครับเป็น อาร์ จี บี เช่นกัน ปลั๊กไฟเลี้ยงของ ไอ ห้าแปดศูนย์ Strix ใช้เพียงแค่หัวเดียวหรือว่า pin เดียว ไม่ใช่ pin เดียวโทษทีครับหัวเดียวแต่เป็นแปด pin ใช้เพียงหัวเดียวเท่านั้นต้องเสียบนะครับถ้าไม่เสียบใช้งานไม่ได้ นะครับและพื้นที่บริเวณด้านข้างตรงนี้ นะครับมันเปิดเยอะกว่าเดิมเพราะว่า cover มันห่างออกจากเดิมไปอีกครึ่งสล็อตการระบายความร้อนมันก็ทำได้ดีกว่านะ ไม่ใช่ว่า มันหนาขึ้นแล้ว cover จะต้องปิดเยอะเท่าเดิมไม่จำเป็นนะครับอย่างเงี้ยดีแล้วเพราะฉะนั้นเอาไปติดตั้งกันดูให้ดีการ์ดตัวนี้กินสองสล็อตครึ่งนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งฟีเจอร์ครับ คือด้านท้ายของตัวการ์ดเขาจะเป็น สี่ pin พี ดับเบิลยู เอ็ม เพิ่มมาให้บนตัวการ์ดจอเนี่ยอีกสอง สอง สอง สองพอร์ต สองปลั๊ก สองหัว เออ สี่ pin พี ดับเบิลยู เอ็ม สองหัว เพื่อที่จะเอาไว้เสียบพัดลมเพิ่มเติม เพื่อที่จะโฟกัสให้กับการ์ดจอ สมมุติว่าคุณติดพัดลมที่ฝาข้างเคส ถ้ามี หรือพัดลมที่ด้านหลังเคส ถ้ามี หรือตำแหน่งไหนก็ได้ที่คุณต้องการเอามาต่อกับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตรงนี้มันได้ สอง ตัวนะฮะ และคุณก็สั่งผ่านซอฟต์แวร์ของกราฟิกการ์ดได้เลยว่าให้ control พัดลมตรงนี้จะกี่รอบจะหมุนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไป และด้านหลังของตัวการ์ดอันนี้ขออนุญาตดึงสดฮะ จะได้เห็นชัดๆนะครับ นั่นก็คือ back plate ความหนา หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ เป็นอลูมิเนียม มีซิสกรีที่เป็นลายสีเทาๆนะครับ มายันดีไซน์มีโลโก้ ASUS Strix นะครับ ช่วยในเรื่องของการกันน็อตหล่นถ้าเกิดเวลาประกอบแล้วผิดพลาด หรือถ้าเกิดใครติดตั้งชุด water cooling นะฮะหรือว่าชุดน้ำ ถ้าเกิดน้ำหยดลงจากบล็อก ซี พี ยู ตัวนี้กันได้ในระดับหนึ่งนะแล้วความสวยงาม ถามว่าช่วยรับน้ำหนักตัวการ์ดมากไหม ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะจริงๆแล้วชุด Heat Sink หลังๆมาเนี่ย ASUS เองก็ทำตัว Heat Sink ทางด้านหน้าเนี่ยให้มันมีเหมือนกับว่าเป็น plate ดึงค้ำรับน้ำหนักตัวการ์ดไว้อยู่แล้ว แล้วก็ติดตั้งลากยาวไปถึง Back I O Panel ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นโลโก้ Strix ซึ่งเป็น อาร์ จี บี ครับ สามารถปรับแต่งได้ มันจะไปพร้อมกันกับตัว อาร์ จี บี ทางด้านหน้าของตัวการ์ดนะครับ ตรงนี้สวยและเด่นที่สุดละ สุดท้ายคือ Back I O Panel ครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับหน้าจอ monitor คอมพิวเตอร์ หรือจะเป็นหน้าจอทีวีนะมีให้เลือกใช้ครบถ้วน ทีวีก็จะเป็นในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ ซะเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็นดิจิตอลก่อนเลยฮะ ดี วี ไอ ดี นะครับหนึ่งช่องยังคงมีให้ใช้อยู่สำหรับคนที่ยังมีจอที่เป็นพอร์ต ดี วี ไอ นะครับที่ต้องการภาพแบบความคมชัดสูงๆ แต่เป็นปลั๊กแบบเก่านะครับจอดีๆ ยังมีอยู่นะที่เป็นพอร์ต ดี วี ไอ แต่ก็เริ่มน้อยน้อยไปเยอะ แล้วก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ สอง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้เขาให้มา สอง ช่อง เพราะว่ายุคสมัยนี้มักจะมี วี อาร์ component นะครับก็เสียบจาก เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ หนึ่ง พอร์ต และยังมี เอช ดี เอ็ม ไอ ที่สามารถเชื่อมต่อกับหน้าจอได้อีก หนึ่ง ช่อง ไม่ต้องแปลงหัวนะครับก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สอง แล้วก็ Display Port ครับอีก สอง ช่อง ถ้าเกิดใครจะใช้ความละเอียดสูงๆ หรือว่าอัตรา refresh rate สูงๆ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ สองร้อย เฮิรตซ์ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ รบกวนใช้เป็น Display Port นะครับดีที่สุด ความยาวนะครับการ์ดตัวนี้ก็คือเหมือน Strix ในรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นนี่ครับ สามสิบ เซนนะครับหรือว่า หนึ่ง ฟุต สามร้อย มิลพอดิบพอดีฮะเท่ากับ Strix ตัวก่อนหน้านี้เลย มาถึงเรื่องของน้ำหนักปั้มเขาให้ ดูเหมือนหนักนะครับ ถามว่าหนักไหมก็ประมาณหนึ่งแต่ไม่ถึงกับโลครึ่งโลสี่อะไรขนาดนั้น ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ทุย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมนะฮะก็อยู่ประมาณโลสองโลสามแล้วกันอะตีคร่าวๆก็ประมาณนี้ฮะ ส่วนอุปกรณ์ bundle นะครับเขาให้เป็นนี่ฮะตีนตุ๊กแกโลโก้ อาร์ โอ จี ให้มา สอง เส้น เอาไว้เก็บสงเก็บสายไฟ นะก็น่าจะเป็นสายไฟที่เดินเข้ามาหาตัวการ์ดนี่แหละ สาย power อ่ะ มันจะได้แบบดูเรียบร้อยเรียบร้อยไม่รก นะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ฮะ แผ่น Software Utility Driver นะครับหนึ่งแผ่น และอันนี้ขาดไม่ได้ฮะเป็น Speed Setup หรือว่า User Manual ในการติดตั้งตัวการ์ด การลง Windows อ่าการลง Driver ฮะโทษทีนะครับอยู่ในเล่มนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าใครข้องใจใครไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงไหนก็ลองเปิดดูได้ ไม่ยากครับ คู่มือมีไว้ใช้แล้วก็อ่านนะฮะเพิ่มความรู้ อ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวถึงบททดสอบแล้ว วันนี้เราจะลอง Setup BIOS ให้ดูก่อนไม่ยากครับ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ วิ่งสี่กิกไม่ยากครับ เปิด RAM เอ็กซ์ เอ็ม พี จาก Gale Evo X นะครับ เมนบอร์ดเป็น ASUS Crosshair หก Hero นะฮะแล้วก็การ์ดจอก็ตัวนี้แหละ นะครับ rx ห้าแปดศูนย์ Strix ถัดมาก็จะเป็นเช็ค ซี พี ยู Z ครับ แล้วก็ดู จี พี ยู Z Cinebench นะฮะ แล้วก็ลองเกม Ghost Recon นะครับ จี อาร์ ดับเบิลยู เป็น Full เอช ดี Ultra นะครับ แล้วก็จะเป็น สอง เค High ดูซิว่ามันสวยแตกต่างกันไหม แล้วก็frame rate อันไหนได้ยังไงมากกว่ากัน และ สอง เค เนี่ย สอง เค High เนี่ย rx ห้าแปดศูนย์ เล่นได้ไหม ได้ประมาณไหน อุณหภูมิตัวการ์ดนะครับ auto ตอนเล่นเกมเป็นยังไง แล้วก็อุณหภูมิตัวการ์ดตอน Full Load แล้วก็พัดลม ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นยังไง รวมถึงการกินไฟด้วย peak ทั้ง ซี พี ยู peak ทั้งการ์ดจอ หรือว่า peak การ์ดจออย่างเดียว มันประมาณไหน ไปชมกันครับ วิธีการเซต BIOS นะครับ อันนี้บอกก่อนว่า เมนบอร์ดที่ใช้เนี่ยเป็น ASUS Crosshair หก Hero นะครับ ผมเซตแค่นี้จริงๆ จริงๆแล้วเนี่ย นะฮะ สมมุติว่าอ่ะให้มันเป็น auto ก่อน สมมุติมาอยู่ค่านี้ นะครับ อันนี้จริงๆมันก็ต้องเป็น auto ด้วย อ่ะ เดิมๆเลย มันมาแบบนี้ ผมเซตแค่ตรงนี้นะครับ เอ ไอ Overclock Tuner ผมเซตให้เป็น โอ ดี ซี พี หนึ่ง เสร็จปุ๊บ ผมลงมาทำตรงนี้ให้มันเป็น bus ร้อย ปั๊บ ซึ่งจะอยู่ในโหมด ดี โอ ซี พี หนึ่ง อยู่ นะครับ เห็นไหมฮะ เอ็กซ์ เอ็ม พี RAM เปิดแล้ว นะครับ และผมล็อกตัวนี้จากเดิมมันจะเป็น auto ผมล็อกให้มันเป็น สี่สิบ ก็คือจะวิ่งสี่กิก แล้วก็มาดัน Memory Frequency ตรงนี้ให้เป็น bus สามพันสองร้อย ซึ่ง เป็นค่า เอ็กซ์ เอ็ม พี ของ RAM Gale Evo X ตัวนี้ครับ bus สามพันสองร้อย ให้ตายเถอะโรบิน ผมเซตแค่นี้จริงๆ ไฟเลี้ยง vCore Auto นะครับ แล้วก็ เอส โอ ซี Voltage เนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด หนึ่งจุดหนึ่งแปด โดยประมาณ เอ็กซ์ เอ็ม พี RAM ตามนี้ฮะ ไฟเลี้ยง หนึ่งจุดสามห้า โวลต์ แค่นี้นะครับ แล้วก็ monitor ผมมา ทำตรงนี้ครับ Q Fan Config นะฮะ แล้วก็มาปิดตรงเนี้ย จากเดิมมันเป็น auto ผม disable ไปก็คือไม่มีการ control ใช้รอบพัดลมเต็มจาก heatsink เดิม แค่นี้เองแล้วผมกด เอฟ สิบ เข้า Windows เลยจบฮะ พอเข้า Windows มา สเปค ซี พี ยู C เช็คกันนิดนึงครับว่าขึ้นตรงไหมนะครับ ซี พี ยู ที่ใช้อย่างที่บอกครับเป็น หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะฮะ ไฟเลี้ยง Auto V-Core เนี่ยมันขึ้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่แปด หนึ่งจุดห้าศูนย์สอง หนึ่งจุดห้าศูนย์สี่ โดยประมาณนะครับ อันนี้ผมเปิด Setting Desktop Power เนี่ยให้มันเป็น Performance แล้วนะฮะ มันก็จะล็อกตัวคูณอยู่ที่ สี่สิบ ตามที่เราเซตไว้เห็นไหมครับ สามเก้าเก้าเก้า นะฮะ ก็สี่กิกกันแหละ ตีไว้นะครับ B-Clock ร้อยตามนี้ เป็น หก core สิบสอง thread ไม่มีปิดนะครับ เมนบอร์ดชื่อรุ่นตรงนะฮะ ASUS Crosshair หก Hero BIOS เวอร์ชันล่าสุดครับ ณ วันที่ถ่ายนะฮะ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง แล้ว ปั๊บ แรมครับ เอ็กซ์ เอ็ม พี ติดตามปกตินะครับ Gale Evo X เป็น Dual Channel สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย ซี แอล สิบหก หนึ่ง ที และสเปคของตัวการ์ดครับนะครับ บางคนก็บอกว่าแมว บางคนก็บอกว่า rename นะครับ ใช่ครับ มันเป็นการ rename นะครับ จาก rx สี่แปดศูนย์ นั่นแหละ มันก็จะเป็น rx ห้าแปดศูนย์ ตัวนี้จะเป็น Strix Overclock มาจากโรงงานเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ ก็จะได้ จี พี ยู clock อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ คูณกับ Memory Speed ไม่ใช่คูณกับ Memory Speed Memory Speed ก็คูณ สี่ เข้าไปนะครับ เป็น สองพัน คูณ สี่ ก็จะเป็น แปดพัน เมกะเฮิรตซ์ Driver ณวันที่ถ่ายนะครับ ตอนนี้เป็นตัวนี้ครับ Crimson สิบเจ็ดจุดสี่จุดสี่ เป็น Beta Windows สิบ หกสิบสี่ บิต สังเกตดูที่ Bus Width และ Bandwidth นะครับ ก็คือ สองร้อยห้าสิบหก บิต สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ แรม แปด กิก จี ดี ดี อาร์ ห้า เฉยๆ นะครับ Steam Processor อยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่ อ่า เท่า สี่แปดศูนย์ เลยนะฮะ ตามนี้ครับ ไม่พูดมาก ตามที่เข้าใจกันแหละนะครับ เป็นการ rename นะครับ ถัดมาคือดู Cinebench ก่อนนะครับสำหรับ r5 หรือว่า amd Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ อ่ะ รันแบบ Multi Thread พร้อมกับดูอุณหภูมิด้วยตัวนี้ครับ แพ็กเกจนะครับ เหนือกระดองกับ Heat Sink ตัวนี้ แปดสิบเก้า ครับตอนนี้ ไฟเลี้ยง V-Core อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิดๆ ตอนนี้ temp ไป เก้าสิบเอ็ด แล้วครับ เก้าสิบสอง แล้วที่ห้องแอร์ ยี่สิบห้า องศาโดยประมาณ อากาศค่อนข้างร้อนฮะ ช่วงนี้แอร์ทำงานค่อนข้างหนัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก โดยประมาณ ไม่เย็นครับ ไม่ถึงกับเย็นมาก ไม่ถึงกับหนาว ดูคะแนนดีกว่าฮะ โอ้โห อ่ะ เรื่อง temp นะครับ max สูงสุดของ ซี พี ยู หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ วิ่งที่ สี่ กิก V-Core Auto ที่ หนึ่งจุดห้า นิดๆ เนี่ย max สูงสุดของ ซี พี ยู อยู่ที่ เก้าสิบห้า องศา นะครับ กับ sink เนี่ยผมว่าปกติเฉยๆ ในจังหวะที่ผมเคยลองกับชุดน้ำเนี่ยมันอยู่ประมาณ หกสิบ กว่าเท่านั้นเองนะ หายไปเยอะ ขึ้นอยู่กับอากาศของของที่แวดล้อมบ้านคุณด้วย อ่ะ คะแนนของ Cinebench อาร์ สิบห้า ครับ หนึ่งพันสามร้อยห้า ซี บี นะครับ หนึ่งสามศูนย์ห้า ซี บี กับ ซี พี ยู ราคาค่าตัวมัน เก้าพัน นะฮะ เก้าพัน กว่าบาท ก็เหลือเฟือแล้ว หก core สิบสอง thread นะครับ Cinebench อาร์ สิบห้า ได้เชื่อได้ค่อนข้างมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วกับเกม Ghost Recon ตัวล่าสุดครับ ผมจะ benchmark เหมือนเดิมนะฮะ เราจะเริ่มกันที่ Full เอช ดี ครับ แล้วก็ความละเอียดกราฟิกนะครับ เป็น Ultra ไปเลยฮะ ดูซิว่าการ์ดใบเดียวกับ ซี พี ยู ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ วิ่ง สี่ กิก มันจะเป็นยังไง จะได้สักกี่เฟรม ซึ่ง benchmark ของ Ghost Recon เนี่ย เท่าที่ผมลองนะ ระหว่าง benchmark กับการเล่นจริงอะ่ะ แม่งตรงกันอะ่ะ มันตรงกันจริง คือไม่ใช่ benchmark อ่อนแล้วเล่นเกมโหดกว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ หรือว่า benchmark โหดเล่นเกมอ่อนอะไรเงี้ยไม่ใช่ อันนี้คือ Full เอช ดี Ultra นะครับ บังเอิญว่าจอตัวนี้ที่ใช้เนี่ยเป็น ASUS พี จี สองเจ็ดเก้า คิว มันเป็น สอง เค G-Sync ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวที่เป็นแบบอย่างเช่น Full เอช ดี แล้วมี FreeSync ของ amd เนี่ย ผมว่าน่าจะ smooth กว่าเยอะ แต่ตอนนี้เราบังเอิญไม่มีจอ FreeSync เลยนะฮะ ในคลังมีแต่ G-Sync ล้วนๆเลย ห้าหก ตัว G-Sync แม่งหมดทุกตัวเลย ปื๊ดปื๊ดปื๊ด frame rate เฉลี่ย frame rate frame rate เฉลี่ย อยู่ประมาณสัก สามสิบกว่า สี่สิบ การ์ดจอทำงาน ร้อยนะครับ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ องศาที่พัดลม auto สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู สามสิบ กว่า เดี๋ยวจะได้ดูตอนจบนะแรมเครื่อง ห้าจุดห้า กิก มาแล้ว อ่ะ frame rate เฉลี่ยครับ สามสิบสี่ สามสิบห้า เฟรม สูงสุด สี่สิบ ซี พี ยู กินน้อยมากนะครับ เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ การ์ดจอก็ทำงานประมาณนี้นะสเปคก็ตามนี้ครับ อย่างที่บอก Windows สิบหก สี่ ซี พี ยู ตรง ตรง แรมตรง ทุกอย่างตรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองที่ความละเอียดอีกหนึ่ง step สำหรับคนที่ใช้จอ สอง เค ลองดูซิว่าถ้าเกิดเป็นความละเอียดระดับ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ที่ สอง เค แบบนี้นะครับ ซึ่งเราแน่นอนฮะ ต้องลด Graphic Quality ให้เหลือ High พอแล้วนะครับ เพราะว่า rx สี่แปดศูนย์ ไม่ใช่การ์ดที่เป็น High End แบบจ๋าๆอะไรขนาดนั้น อันนี้ สอง เค High อ่ะ ลองดู rx ห้าแปดศูนย์ โทษที แม่ นึกอยู่เนี่ย เอ๊ะ มันติดตรงไหนวะ เหมือนพูดอะไรผิด rx ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ ไม่ต้องตกใจครับ เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกว่า ภาพ ดีกว่าวะ น่าจะเป็น resolution ที่ที่ตรงกับจอนะครับ แล้วเม็ด dot แสดงผลทุกเม็ดเต็ม นี่ขนาดเป็น สอง เค แต่ลดความละเอียดลงไป High นะ ยังดูสวย ยังดูสวยกว่า Full เอช ดี Ultra เป็นไงครับ ผมบอกแล้วจอแม่งมีผล บางคนใช้เครื่องแรงแต่ใช้จอแบบนะ เน้นจอใหญ่ๆ แต่แบบ Full เอช ดี อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ work อะเล่นจอเล็ก เล่นจอเล็กแต่เป็น High Resolution อะดีกว่า อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวแนะนำกันแบบนี้ดีกว่า อย่าคิดว่าดีกว่าเลยเดี๋ยวจะหาว่าผมนู่นนี่นั่นอีก แต่แม่งชัดกว่าจริงๆว่ะ อ่า frame rate ได้มากกว่าด้วย เพราะฉะนั้นครับ เท่าที่ผมสังเกตเมื่อสักครู่นะ แล้วก็ที่เล่นมาเป็นเดือนเนี่ย สอง เค ความละเอียด High นะครับ ได้ frame rate สูงกว่า แล้วก็ได้ภาพที่สวยกว่านะครับ ซี พี ยู ก็กินประมาณเดิมครับ การ์ดจอก็รู้สึกว่าจะกินเยอะกว่าเดิมหน่อยนะฮะ อ่ะ ตามเนี้ยพอแล้ว อย่าให้ถึงขั้นที่จะต้องเป็น สอง เค Ultra เลย ถามว่าได้ไหมได้ แต่ frame rate อาจจะทำให้คุณเล่นแล้วรู้สึกปวดหัวนิดนึง อาจจะมีหน่วงบ้างนะครับ หรือหรือขั้นหรือถึงขั้นกระตุกกันเลยทีเดียว พอแล้วแค่นี้ เรื่องของอุณหภูมินะครับ burn จี พี ยู มาสักประมาณ สาม นาทีแล้วผมนะฮะ น่าจะได้อุณหภูมิที่ peak ที่สุดของพัดลม auto มันอยู่ประมาณ หกสิบสอง ไม่ใช่ หกสิบสอง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบสอง องศา ณ เวลานี้นะครับ เหมือนจะเลย <laughs> อ่ะ ทีนี้ผมปรับรอบพัดลมเป็นร้อยครับ ฟังเสียง อ่า ปกติของ Strix นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที ที่พัดลม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียงมีเข้าไมค์แน่นอนครับ ในระดับหนึ่ง และเช่นเดิมฮะ อุณหภูมิห้องอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก องศา ตอนนี้ temp อยู่ที่ ห้าสิบแปด ไม่ว่าจะเป็น Strix นะครับ ตัวนี้นะครับ ไอ ห้าแปดศูนย์ หรือ Strix หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เท่าที่ผมลอง Heatsink ตัวใหม่เย็นจริงนะฮะ แต่ก็แลกกับพื้นที่ที่เพิ่มมาอีกครึ่งสล็อตเป็น สอง สล็อตครึ่งจาก Strix ตัวเดิมที่เป็น สอง สล็อต temp ตอนนี้ ห้าสิบหก องศานะครับ rx สี่แปดศูนย์ rx ห้าแปดศูนย์ ขึ้นชื่อความความร้อนมากพอสมควร แต่ Strix ทำได้ดีแค่ไหน ก็ลองดูเอาเองที่พัดลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ temp ขนาดนี้และที่พัดลม auto ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย temp มันจะอยู่ประมาณ หกสิบ ต้นๆ เท่านั้น แค่นี้ครับสำหรับ temp ครับ และเรื่องสุดท้ายครับ อัตราการกินไฟ อันนี้ผมเหมารวมทั้ง system เลย ไม่รวมชุดน้ำนะครับ เพราะวันนี้เราไม่ได้ใช้ชุดน้ำผมถอดชุดน้ำแยกออกไปแล้วนะครับ Idle ตอนนี้ ซี พี ยู หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ วิ่ง สี่ กิกครับ เมนบอร์ด ASUS Crosshair หก Hero นะครับ แรม K U X สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย แล้วก็การ์ดจอ ASUS Strix ครับ ไอ ห้าแปดศูนย์ นะฮะ แล้วก็จะมี เอ็ม ดอท ทู เอ็ม พี ห้าร้อย สองร้อยสี่สิบ กิก หนึ่ง ลูกนะครับ พร้อมกับ ฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า นิ้วที่เป็น สามจุดห้า นิ้วปกติที่เป็น หนึ่ง เท อีก หนึ่ง ลูก มีแค่นี้นะ ที่เหลือผมไม่ได้ต่ออะไรเพิ่มเลย ลองดู Idle ตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสาม วัตต์ พร้อมกับการ burn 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 เสมือนการเล่นเกมจริง มาแล้วฮะ burn เลยครับ กระโดดมาอยู่ที่ ประมาณ สามร้อย นิดๆครับ สามร้อยสิบ วัตต์โดยประมาณละกัน อันนี้ เสมือนการเล่นเกม ในระดับหนึ่ง ซึ่งผมจะ burn ซี พี ยู ด้วยให้วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเครื่องครับ ทั้ง ซี พี ยู และการ์ดจอ สี่ร้อยสามสิบ นะฮะ ตอนนี้ อ่ะ สี่ร้อยสามสิบ นิดๆ เพราะฉะนั้น power supply ห้าร้อย วัตต์ เอาอยู่แต่ผมไม่แนะนำครับ ขอให้เป็นสัก หกร้อย ขึ้นได้ไหม แล้วก็ขอ แปดสิบ plus efficiency แบบ bronze ขึ้นไปครับ ถ้าให้ดีเป็น gold ขึ้นไปฮะ ถ้าเงินเหลือนะครับ คุณก็ เพิ่มขึ้นไปอีก ตามนั้นครับ รักษามานิดนึง อ่ะ โอเคครับ การกินไฟ ผมลองกดคำนวณคร่าวๆนะครับ กับชุดนี้ที่เน้น ซี พี ยู ก่อน ตอนนี้ ซี พี ยู rx ไม่ใช่ r5 หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ มันวิ่ง สี่ กิกได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ชุดน้ำก็ได้ หาซิงค์เย็นๆหน่อยนะครับ เล่นในห้องแอร์ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย อ่ะ ผมตีกลมๆนะ บวกกับการ์ดจอ Strix ห้าแปดศูนย์ ตัวนี้ ณ เจ บี ตัวนี้ของยังไม่เข้านะครับ ผมเลยไม่สามารถเช็คราคาได้ มันมีแต่ ห้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งผมสอบถามมาแล้ว มันจะอยู่ประมาณ หมื่นพัน หรือ หมื่นสองพัน ผมตีเป็นราคาสูงสุดไปก่อน หมื่นสองพัน นะครับ เมนบอร์ดเนี่ย ถ้าเป็น ASUS Corsair หก ตัวนี้เลยมันอยู่ประมาณ หมื่นต้นๆ อ่ะ บวกไปอีก หมื่นพัน นะครับ สามอย่างนี้เนี่ย สามหมื่นสองพันห้าร้อย นะ ถามว่าโอเคไหม กับความแรงที่ได้มา ซึ่งถ้าเกิดคุณบวก power อีกหน่อยนะฮะ แรมอีกประมาณ สามสี่ พัน ไม่ต้องใช้บัสสูงก็ได้ เล่นเป็นบัสสองหนึ่งสามสามหรือ สองพันสี่ ก็ได้ นะครับ อีกกี่บาทอะ สามพัน กว่า อ่ะ ผมกดให้เลยแล้วกันนะครับ บวกสัก สามพันห้าร้อย แรม บวก power หกร้อยห้าสิบ วัตต์สัก อ่ะ ผมตีไป สองพัน บาทเลย นะครับ บวกกับ เอส เอส ดี สักลูกหนึ่ง ไม่จำเป็นต้อง M dot ก็ได้ อีกสัก อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกเลย บวก สองพัน ตอนนี้ สี่หมื่น ถ้วน สี่หมื่น ถ้วนได้ครบยัง ได้ครบยัง ได้ครบยัง ได้แล้วนะ สี่หมื่น สี่หมื่น ถ้วนผมว่าโอเค ไม่รวมจอนะครับ ที่เหลือคุณก็ไปบวกลบเอาอีกนิดหน่อย คุณจะเพิ่มอะไร สี่หมื่น ผมว่าแรงนะ ใน step ที่เป็น Full เอช ดี Ultra หรือจะเป็น สอง เค ในความละเอียดระดับประมาณ High หรือ Very High นะครับ ได้อยู่ แล้วก็ผมมองว่าคุ้มค่าด้วย คุณไปหาจอ ยี่สิบสี่ นิ้วที่เป็น Free Sync ตอนนี้มีตัวหนึ่งประมาณ แปดพัน ปลายๆ เก้าพัน ก็คือเป็น ViewSonic นะครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว Free Sync มีอยู่หนึ่งตัว ผมจำชื่อรุ่นไม่ถนัด งบอยู่ประมาณเนี้ย สี่หมื่น เพียวๆ ฟินๆ ได้ ซี พี ยู หก core สิบสอง thread ด้วย ตามนี้นะฝากไว้ หนึ่ง ตัว หนึ่ง ชุดครับ ทั้ง AMD Ryzen หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ X บวกกับ ASUS Strix นะครับ rx ห้าแปดศูนย์ แม่ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ ลองดูแล้วกัน มันก็อยู่ใน range ที่ คือตอนนี้มันมันเป็นหนักที่เมนบอร์ด ผมพูดเลย บอร์ดมันอยู่ประมาณหมื่นพัน หมื่นสองประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณใช้บอร์ดตัวสักสามพันห้าพันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ save ไปได้อีกครึ่งหมื่นเลยนะนะครับ เกินด้วย ก็ลองดู ลองคำนวณดูแล้วกันนะครับว่าอยากจะได้อะไรประมาณไหนนะครับ วันนี้ก็มีแนะนำเป็นไกด์ให้อีกหนึ่งแนวทาง ซึ่งวิ่งได้จริงเซตใช้งานได้จริง ผมใช้ setting นี้มาประมาณสักสองอาทิตย์ติดๆ ก็ลื่นดีครับ ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณ AMD Thailand ครับ ขอบคุณ ASUS Thailand นะสำหรับ ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอ ถ้ามีอะไรเด็ดๆอีกนะครับ มีอะไรน่าสนใจอีก guideline ประมาณไหน เป็นแนวทางอะไรได้ยังไง ผมจะเอามานำนำเสนอพูดคุยกันอีกนะครับ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าเลยครับที่ support พวกเราเป็นอย่างดี แล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังฮะ ไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ครับ อยากดูอะไรเพิ่มเติมบอกกันมาได้ฮะ จะได้ไปไลฟ์ถ่ายทอดสดนะครับบน Facebook เองหรือจะเป็น YouTube Channel เองนะฮะใครที่ไม่รู้ว่าเรามี Facebook Fanpage Search นะครับ THxCom เหมือนกันครับ YouTube Channel THxCom Search ให้ถูกนะครับถ้าแฟนถ้า Facebook ก็ Search Fanpage ก็จะเจอแฟนเพจของเรา กิจกรรมดีๆ มีรออยู่เยอะมากมายนะครับเพียบเลย สุดท้ายมี ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ